แต่ว่าค่อยไปบรรยายใน TikTok
อันนี้เป็นการแก้งานแก้วนะครับ แก้งานงานแก้งานเคลือบแก้วที่ ทำงานไม่จบนะครับ ก็คือทำงานไม่จบ แล้วไม่ได้เช็ดออกนะครับ ซึ่งมันจะแห้งนะครับ แห้ง ทำไมต้องเก็บงานเฉพาะจุดนะครับ เพราะว่าเราจะรักษา เคลียร์โค้ดนะฮะรักษา เคลียร์โค้ดของลูกค้าไว้นะครับ เราเก็บเฉพาะจุดเฉพาะจุดไปแล้วเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะมาปรับ ปรับสภาพสีให้ ลงตัวเสร็จแล้วเราค่อยจะลงแก้วให้ใหม่นะครับ อันนี้งานมือเลยนะครับ งานมือนะครับ handmade เลยนะครับ handmade เฉพาะจุดนะฮะมีคราบแก้วนะครับมีคราบแก้วครับนี่ที่เราเห็นนี่คือคราบคราบน้ำยาแก้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดได้สองกรณีนะครับหนึ่งลูกค้าซื้อน้ำยานะครับ ไปทำเองสอง car care หรือมือใหม่ที่ยังไม่มีความชำนาญนะครับ อ่ะก็เลยส่งงานมาถึงเราต้องขอบคุณนะครับ Boatspacarthailand แล้วก็นักกิจโปลิชิมาเนี่ยต้องขอบคุณด้วยครับ
นึกนึกกิจไม่ได้ทำอะไรครับ <laughs> นึกกิจมาเดินเล่น <laughs>
ตากล้องตากล้องอ่าแล้วก็ร่วมแจมกับพี่สาครนะครับวันนี้อ่าพี่สา
อ่าพี่สาครพี่สุดสาครนะ
อ่าพี่สาครนะ